ซัน
ครับ
โพสอะไร
อ๋อโพสต์คำคมโพสต์ไปเรื่อย
ใครสอน
มีคนหลังบ้านสอน
เหรอ
ใช่
ลองอ่านเป็นภาษาอีสาน ลองบอกเป็นภาษาอีสานเหมือนแบบสมมติว่าเราได้บทมาแล้วมันต้องเขียนเป็นภาษาอีสาน ขั้นแม่นน้องฮักอ้าย
ขั้นแม่นน้องฮักอาย
ขั้นแม่น
ขั้นแม่น
น้องฮักอ้าย
น้องฮักอาย
ฮัก
ฮักอาย
อ้าย ให้เจ้าตายเป็นงัวแม่
ให้เจ้าตายเป็นงัวแม่
เป็นงัวแม่
เป็นงัวแม่
อ้ายสิเป็นดอกผู้เลี้ยง
อ้ายสิเป็นดอกผู้เลี้ยง
อ้ายสิเป็น
อ้ายสิเป็น
สิเป็น
อ้ายสิเป็น
ดอกผู้เลี้ยง
ดอกผู้เลี้ยง
สิเที่ยวสีแต่แม่งัว
สิเที่ยวสี่แต่แม่งัว สิเที่ยว
สีเที่ยว
สิเที่ยว
สีเที่ยว
สิเที่ยว
สีแต่แม่งัว
สิเที่ยวแต่แม่ สิเที่ยวสี่แต่แม่งัว สิเที่ยวสี่แต่แม่งัว ก็สี่คือกันแม่
สีเที่ยวสี่แต่แม่งัว
สิเที่ยวสี่แต่แม่งัว สิเที่ยวสี่แต่แม่งัว แม่นบ่ครับ
โอ้ยเอ็นดูแห้ง
โอ้ยปวดแก้ม โอ้ยมันก็ยังบวมๆอยู่อะเนาะพูดก็ต้องพูดเนี่ย
เศร้าเหรอ เออ
อีกแล้วเหรอ
อะไรเหรอครับ
นี่โพสอะไรอีกเนี่ยลองบอกดู
โอ้อ๋อที่ซันโพสเหรอ
แล้วเข้าใจปะ
เข้าใจอยู่
เออ ขั้นว่าน้องฮักอาย
ขั้นว่าน้องฮักอาย
ให้เกิดเป็นลิงแม่ไข่
ให้เกิดเป็นลิงแม่ไข่
อายสิเป็นเขี้ยใหม่
อายสิเป็นเคียงไม้
อายสิเป็นเขี้ยใหม่
อายสิเป็นเคี้ยไม้
น้ำสไลด์แต่ดากลิง
นำสไลแต่ดากลิง
ลองอ่านต่อกันเลย
ขั้นว่าน้องฮักอายให้เกิดเป็นลิงแม่ไข่ อายสิเป็นเคียงอายสิเป็นเคียงไม้ อายสิเป็นอายสิเป็นเคียงไม้
เขี้ย
อายสิเป็นเคี้ยไม้ นำสไลแต่ดากลิง
น้ำ
นำสไลแต่ดากลิงอีกเที่ยวเที่ยว
อ่ะ
ขั้นว่าน้องฮักอายให้เกิดเป็นลิงแม่ไข่ ให้เกิดเป็นลิงแม่ไข่
ให้เกิดเป็นลิงแม่ใคร
ให้เกิดเป็นลิงแม่ไข่
ลิง
ให้เกิดเป็นลิงแม่ไข่
เออ
อายสิเป็น เขี้ยไม้ นำสไลแต่ดากลิง
น้ำสไลด์
นำสไล
น้ำ
นำสไล
แต่ดากลิง
แต่ดากลิง
อีกรอบนึง
ขั้นว่าน้องฮักอายให้เกิดเป็นลิงแม่ไข่ ให้สุพรรณแล้วเนี่ยให้เกิดเป็นลิงแม่ไข่
ใต้แล้วออกใต้แล้ว
อายสิเป็นเขี้ยไม้นำสไลแต่ดากลิง โอ้ยปวดหน้าครับ
เนอเนอเนาะ ออกเนอเนอ
เหนือแบบใต้
โอ้
ออกไทยสุพรรณออก
ครับ ออก
ไทยกระเดิงกระเอียง
ออก
ปนไปเบิด
ไปจังสันแหม่
ออกใต้ครับ
อืม ออกใต้อีหลี
ใต้แร่งใต้
แปลว่าอย่าง
ขั้นว่าน้องฮักอ้ายก็คือขั้นก็คือว่าถ้าเจ้ารักพี่เนี่ย
อืม
ให้เกิดเป็นลิงแม่ไข่เกิดให้เป็นลิงแม่ไข่อ่ะ
อืม
อ้ายสิเป็นเขียงไม้เขียงไม้ที่ลิง
เครือ
เครือไม้ที่ลิงมันจะชอบดึงเถาวัลย์
เครือ
เออเออเออเหมือนเถาวัลย์นั่นแหละเครือไม้
สไลด์อ่ะ อ่า คอยสไลด์แต่ดากลิงก็ให้มันถูแต่ดากลิงอ่ะ
เออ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 
เออแปลได้ว่าได้เออ
อันนี้ได้อันนี้รู้จริง